เดี๋ยวพาพี่พุ่มไปดูความสวยงามของนกบ้างนะคะ ไปดูนกนะคะเป็นฝูงนกอพยพที่จีน ต้องบอกว่าปกติจีนเนี่ยเขาก็สวยงามอยู่แล้วช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิแบบนี้ แต่นกอพยพเหล่านี้ค่ะ ที่ถูกถ่ายภาพไว้ได้ไปเพิ่มความสวยงามให้กับวิวทิวทัศน์อย่างมากค่ะ China Media Group ค่ะรายงานว่าฝูงนกอพยพถูกถ่ายภาพไว้ได้นะคะ ในพื้นที่หลายแห่งของจีนเลย ยิ่งไปสร้างภาพความมีชีวิตชีวาให้กับทิวทัศน์ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิโดยนกเหล่านี้ค่ะจะมีทั้งหงกู่นะคะ หรือว่าหงฮูปเปอร์ถ่านและก็นกน้ำพบได้ตั้งแต่พื้นที่ชุ่มน้ำฉวนหวานมณฑลชิงไห่ทางตอนตกเฉียงเหนือของจีน เขตเกาเฟยเตียนค่ะมณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือ พื้นที่ลุ่มน้ำสังกาดในเมืองต้าถงมณฑลสานซีทางตอนเหนือด้วย ไปจนถึงเขตสงวนธรรมชาติพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำเหลืองในเมืองเว่ยหนานมณฑลสานซีซึ่งเททะเลสาบชิงไห่เนี่ยไปพบนกน้ำอพยพเนี่ยแปดสายพันธุ์เลยนะคะจำนวนมากกว่า หกพันหกร้อย ตัว โอ้โห เยอะมากแล้วเนี่ยเหมือนจัดขบวนริ้วขบวนต่างๆนะสวยงามทีเดียว ซึ่งจำนวนนี้มีหงส์ฮูปเปอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าหายากเป็นสัตว์คุ้มครองระดับชาติชั้นที่สองของจีน รวมอยู่ด้วยถึง ห้าร้อย ตัวค่ะ ซึ่งเมืองต้าถงเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางของการอพยพของนกป่ามากขึ้นนะคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลมาจากเรื่องของการรณรงค์ปลูกป่าและก็อนุรักษ์ระบบนิเวศทั่วเมืองเลย ขณะเดียวกันนะคะอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นด้วยในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ก็ไปพบกับนกป่าหายากอย่างนกกระยางและนกกระเรียนอพยพ มายังเขตสงวนธรรมชาติพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำแยงซีมากขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งบอกว่ามันเป็นความสวยงามธรรมชาติที่เหมือนวาดสรรไว้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ